วันนี้แล้วสินะที่ผมได้กลับมา และผมคือ BMZADID ผมได้กลับบ้านมาสักที หลังจากห่างหายไปนานแสนนาน คราวนี้แหละผมจะกลับมาทำคลิปให้ทุกคนดูกัน ไม่ต้องถามหรอกว่าผมไปไหนมา แต่ผมกลับมาทำคลิปแล้ว ผมจะทำให้ดีกว่าเดิม และผมจะทำให้ทุกคนดูทุกเกือบทุกวันเลยครับว้า โอเคครับขอสวัสดีทุกท่านนั้นด้วยนะครับวันนี้ผม BMZADID อีกแล้วนะครับวันนี้ก็อยู่กับแก๊งซาดิสนะครับผ
โอ้ยเย่
ม
君の虜になってしまえばきっと。
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพลงมันไม่เข้ากันเลยเนี่ย ไปโอเคทุกคน
โอ้ ขึ้นเครื่องเถอะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวอย่ารีบ
รอนานแล้วขึ้นเครื่อง
วันนี้เราจะมาทำอะไรครับ
ขึ้นเครื่องครับ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งขึ้นเครื่องกันแล้ววันนี้ผมมีแขกรับเชิญนะครับ
วันนี้
ก็จะมาซื้อเรือดำน้ำให้พวกเราเล่นกันนะครับ ก็คือลุงคนนี้นะครับนะ
ลุงลุงบางคนนะครับ
ลุงอะไรฮะ
ลุงมีเนี่ยครับไม่ใช่ลุงแต่บ้านผมหรอก
อ๋อครับผม
นี่แหละครับลุงคนนี้แหละครับ โอ้ลุงเครื่องบินลุงเยอะมากเลยลุง
ลุงเองลุงเอง
ขอตังค์บ้างได้ไหมลุง
จะเอาเท่าไหร่ลูก
ขอสัก20 ล้านได้ไหมลุง นะครับผม
เดี๋ยวปาโอนให้
โอ้ขอบคุณมากเลยลุง
เศษ เงินที่กินมา
เฮ้ย
เงินที่พี่กินมาเยอะกว่านี้เว้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่
เดี๋ยว เดี๋ยวลุงช่องกูบินลุง เยี่ย ไป
ขึ้นเครื่องแล้ว
ผิดแบบหมายถึงว่าแบบก็หมายถึงว่าแบบ
ยังไงลุง
ไปกินอาหารมาอะไรเงี้ยมันแพงกว่านี้อีกเว้ยเออ
อ๋อผมก็ตกใจเลยไม่เหมือนลุงแถวบ้านผมเลยในลุงเนี่ยใจดีมากเลย
เดี๋ยวลุงจะพาลูกไปนั่งเล่นสักหน่อยแล้วก็เดี๋ยวพาไปโดดน้ำเล่นกันตรงนั้น
โอเคครับลุงไป นี่มันนั่งที่ VIP เลยลุง
ตามมางั้นกด F แช่เลยลูก
ครับผมลุงผมขอดื่มหน่อยได้ไหมลุง
ตามสบายครับ
โอ้ขอบคุณมากเลยลุง โคตรสบายเลยลุงนี่ขอไปสักจาก
เคยนั่งไหมฮะ
โอ้ไม่เคยเลยครับมันโคตรรู้มากเลยครับเรือบินลุงเนี่ย
มันสิ่งเลยนะครับ
ใช่เลยครับลุงครับแล้วทำไมลุงไปขับเองเลยนะครับ
เออลุงเบื่อกับการนั่งแล้วลุงนั่งบ่อยเกิน
อ๋อครับผม
แบบมันสบายเกินครับ
อ๋อครับครับลุงนี่สุดยอดเลยผมนับถือเลยครับลุงเป็นคนดีมากเลยครับ
เดี๋ยวพาไปชมวิวรอบเมืองรอบเมืองแล้วก็พาไปโดดน้ำเล่นแล้วก็ไปซื้อเรือดำน้ำกันครับ
ลุงคนนี้ก็เป็นคนพูดจริงทำจริงนะเนี่ย โอ้นี่ก็มืดแล้วนะลุง แล้วทำไมมันยังสวยอยู่อีกเนี่ยวิวเนี่ยตีเท่าไหร่แล้วเนี่ยลุงเดี๋ยวผมดูก่อน
นี่นะครับ
ตี 11 นะลุงนะ
อันนี้ครับ เท่าเมื่อวานเลยครับ
โอ้ย ลุงโชว์ผัดผลหน่อยลุง
อืม
ขอโชว์
โอ้
ถึงลุงจะอายุป่านนี้แต่
ผ่านผล นะครับ
สุดยอดมากเลยนะโอ้ย
ลุงก็ สุดยอด
เหล้ากูจะหกแล้วนะลุงเอ้ย
เอาไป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  ไปเตรียมตัว
ลุงขับเครื่องบินมากี่ปีแล้วครับผม
ไอ้ลุงเซจังครับ
ลุงครับ
ลุง
ลุงขับเครื่องบินมากี่ปีแล้วครับผม
ผมว่าลุงผิดปกติแล้วนะลุงเอ้ย
ลุงครับเฮ้ยทำไม
ลุง ที่เขาดีๆเลยลุง เฮ้ยลุงผมว่ามันผิดปกติว่ะลุง มันเลยแล้วนะลุง ลุงทำเหี้ยอะไรเนี่ยลุงเหี้ยลุงเอ้ย
จอดจอดพ้นโอ
เหี้ยดีคือไม่ระเบิด
โอ้ยลุงขอโทษลุงรีบด่วนลุกนะ
ไอ้ลุ
เครื่องบินระเบิด
ก่อนที่จะระเบิด
งมาเลยลุงมาเลย
เครื่องบินระเบิด
ลุง
ก็คือลุงต้องขอโทษทุกคนด้วยนะเพราะว่าลุงไม่ค่อยได้ขับบ่อย
เหี้ย เอ้ย ไม่เป็นไรลุงนั่งบ่อยใช่ไหมครับ
โอ้ย
โอเค
ลุงมาซื้อเรือดำน้ำให้ผมดูหน่อยครับ
จัดไปครับเดี๋ยวอ่านให้ครับไม่เป็นห่วง
โอเคครับลุง
มาครับสวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม BMZADID ครับเอ้ยไม่ใช่
พอไอ้สัน ช่อง มึงแค่อาจเฉยๆเนี่ย
อัดคลิปดิวะอัดคลิปดิวะ
โอเคโอเคลูก
อัดคลิปซื้อหน่อยลุง
มา เราจะมาซื้อนะครับเข้าวอลสต็อกครับโอเคมาเลือกสีอะไรง่ายๆเอาสีขาวแล้วกันลุงชอบขาวขาว
โอเคครับลุง โอ้โหขาวๆเนียนๆใหญ่ๆใช่ไหมลุง
ขาว คือธงต้อง
โอ้ย
ใช่แล้วตังลำ
ขาว
ใช่ไหมใช่ไหม
เฮียผมไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ธงชาติเนี่ยต้องเป็นเยอรมันเว้ยลุงชอบเยอรมัน
โอ้โหเยอรมันเลยนะลุงเนาะ
ใช่
คุ้นๆนะที่นี้เนี่ย
ต่อไปครับโซน่าเอาไว้ทำภารกิจหาของ
โอ้โห
หาสมบัติใต้ทะเลครับ
โอ้โหเรารวยแน่เลยลุง
ต่อไปครับ missile ครับไม่ลุงพูดเป็นงั้นแหละลุงก็ไม่มีตังค์ซื้อหรอกนะ
เออนี่ผมเต้นโจ๊ะ ไอ้เหี้ยลุงกวนตีน
ไปเป็น missile นะครับเรายิง missile แล้วก็
โอเคครับ
สามารถควบคุมได้ไปไหนก็ได้แต่ว่ามีข้อขีดจำกัดคือ
โอ้โห
สูงสุด 4,000 เมตรครับลุง
โอ้โหได้อยู่นะลุง
เอ้ยครับลูก
สูงสุด4,000 เมตรด้วย
จัดไปครับ
ครับ
ไว้แต่งลุงชอบขี้ลืม
โอ้โหได้ครับลุง
เอาจัดไปครับเครื่องบินแต่งอาวุธหนึ่งลำครับแล้วก็
โอ้โหลุงนี่มันรวยจริง
จัดไปครับเรือดำน้ำ
โอ้โห
9 ล้านเบาๆจัดไปครับ
โอ้โหเบาๆลุงเสียเงินลุงใช่ไหม
9 ล้านด้วย
process
โอ้โห
เบาๆอะครับน้องๆ
โอ้โหสุดยอดไปเลยครับลุง
โอเคลุงซื้อเสร็จแล้วลูก
โอ้โห
มาเรามาเรียกเรือดำน้ำมันดีกว่า
ไปลุง
เดี๋ยวลุงเรียกเองลูกไม่ต้องห่วง
ครับลุงอ๋อแล้วคุณจะไปต่อยผมทำไมนะครับ
เถิด
เดี๋ยวขอซื้อ
จะไปที่เรือดำน้ำยังไงครับ
ผมว่าผมหาฮอกันดีกว่านะครับ
ฮะ
เราจะไปเรือดำน้ำยังไงครับ
คุณชัยพัฒน์ ผมขอไปหาฮอกับคุณชัยพัฒน์ก่อนนะครับลุง
แล้วนี่เครื่องบิน
เฮ้ย
เงียบ
ใครจอด
เจอแล้ววะ
นี่ฮอนี่มีฮอ
โอเค ไปเดี๋ยวไป
นี่
ผมไปหาฮอก่อนนะลุง
ได้ได้
ตรงนี้มีฮอจอดอยู่
กูได้ยินแล้ว
ได้แป๊บนึงแป๊บนึง
นี่มีฮอจอด
กำลังไป
แป๊บนึง แป๊บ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 
นี่เดี๋ยวกูขับฮอไว้
ขับไปหาลุงเลย
โอเคโอเคโอเค
ครับ ผมเอาฮอไว้แล้ว
โอ้ย
กูว่า
ผมเอาฮอไว้ตรงนี้ก่อน
ฮอนี้ลุงไหนนั่งสบายเลยนะ
ไม่น่ารอด มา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 
คุณขับเป็นไหมเนี่ยคุณชัยพัฒน์เนี่ย
โอเคโอเคโอเค
โอ้ยดูจากการขึ้นเลยขับเป็นไหมเนี่ย
ไปจะไป
ถอยไปไหนนะ
ใจพัดอย่าดีกว่ามา
โว้ยยาดีกว่านะ
เดี๋ยวมึงจอดเดี๋ยวเพื่อน
กูจะยินนะ
จอดจอดตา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 กู
เฮีย
จอด
กับเอ็มขับเองดีกว่า
ถอยจอด
จอดยังไงมึงอย่าถามว่าจอดยังไงนะกูจอด
ใจเย็นนะโอ้ย
ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว
ขับเป็นไหมเนี่ย
ตัดใจพัดจอดดีๆ
เฮ้ย
จะได้
จอด
เอ็มมึงขับหรือกูขับ
ขับ กูขับเองก็ได้ ไป
โอเคโอเคจอดไอ้บ่าวกด F เลยมึง F เลยเดี๋ยวนี้
ดีไม่ระเบิดนะเนี่ย
กด F เลย
ลงมา มาขึ้นกลับเอง
ไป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 
เอา
ใครขับลงบีเอ็มขับอ่ะโอเคไป
ไม่ได้ขับเนี่ย มึงอะไรครับ <laughs> คุณลุงอะไรครับ คุณลุงอยู่ฝั่งนู้น ไงกันเลยคุณลุง
อ๋อจะไปลุงขับไม่ค่อยเก่งนะอย่าว่าลุงกันนะ
ไม่เป็นไรลุง โอ้ยผมอยากเห็นเรือดำน้ำลุงแล้วนี่ เป็นยังไงอะลุง
โอ้ เคยเห็นไหมชีวิตนี้
ไม่เคยเลยลุง
มันก็อยู่เหมือนบ้องข้าวหลามแล้ว
เฮีย
ลูกรู้จักบ้องข้าวหลาม
แม่งพูดซะเสียชื่อเลย
มันอยู่ไหนวะ
อยู่ตรงไหนลุง
มันคือบ้องข้าวหลามลอยน้ำได้ลูกอย่าคิดมาก
บอกว่า
เฮีย
ลอยน้ำเลย
ลุงสั่งมาจากเยอรมันลุงมีญาติคนรู้จัก
โอ้ย เดี๋ยว แล้วที่ว่าจะสั่งมาจากจีนนะลุง
ไม่จีนมันของก๊อปลูก
อ๋อว่าทำไมนะ
ผมรู้จักกับเสี่ยคนหนึ่งที่แบบเขาอยู่ที่นู่นเขาติดต่อซื้อให้
เฮ้ยเดี๋ยว ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
พอก่อน พอก่อน
ใจเย็น
เยอรมัน
ไปเราไปดูเรือดำน้ำกันลุง
อยู่ไหนอ่ะ
จะถึงยังลุง
มันต้องลงจอดในน้ำไหม
ลุง
หรือว่าต้องโดดลงไปเลย
ไม่รู้เฮ้ยโอ้ยโอ้ย
อุ้ย
เฮีย
อุ้ย
โคตรเท่เลยลุงโคตรเท่เลยครับอุ้ย
เชี่ย
เฮียคิดว่าบาวาน
เชี่ยนี่มันตัวอะไรเนี่ย
มาเป็นวันเกยตื้นนี่
คิดว่าปลา
เฮียสุดยอดมากเลยลุง
อุ้ย
เมกาโลดอน
ลุงตกใจคิดว่าปลาบูโอ้ตกใจหมดคิดว่าปลาบู
เฮียปลาบูตัวใหญ่ขนาดนี้เลยว่ะจัด ลุงปลาบูพ่อ อีโอ้ยโคตรใหญ่ลุงโคตรสวยมากเลยครับลุง
กระโดดลงไปเลยไหมแล้วกระโดดลงไปเลยไหมครับลุง
อย่าไม่ต้อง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 เดี๋ยวจอดข้างบนได้
โอเคโอเคลุงมันจอดได้ใช่ไหมลุงเราเข้าทางไหนวะลุง
ลุงก็ไม่รู้เหมือนกันยิงแม่งเลยไหมยิงทิ้งเลยไหม
เอ้ยไม่ใจเย็น โอ้ย
ยิง
จอด
ลุงแล้ว
ทิ้งเลย
ยังไง
มันจะเข้าทางไหนเนี่ย
อืม อ้าว
เข้าทางนี้ลุง
ลุง
เข้าไม่ได้ลุง
จอดดีลุง
ตรงนั้นมีเรือตรงนั้นมีเรืออยู่ลูก
ตรงไหนลุง พาไปเลยลุง ในเรือของลุงเนี่ย
ขวาขวาลุง
แป๊บแป๊บ
เฮ้ยนั่นไงลุงขวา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 
กำลังเลี้ยวไปหนึ่ง
ขวา
ขวาครับขวา
กำลังเลี้ยวกำลังเลี้ยว
นั่นน่ะ
ลุงนั่นแหละ
มีเรือจอดอยู่เหรอ
เปล่ามีก้อนหิน
อืมลุงรักทุกคนนะ
เอ้ยใจเย็นลุง เฮียกลัวตีนิดเดียวอุ้ย
อุ้ยเฮีย
ไอ้ลุงเอ้ย
เหี้ย
แม่ง
แล้วกูอ่ะ
ไอ้สัตว์
ไอ้สัสกูตาย
เฮีย ลุงกวนตีนที่หมายเลย
ลาก่อนโลกนี้
โอ้
ไอ้ลุงเหี้ย
คุณเจพัดตายเลย
เฮียโดนใบพัดตาย
เกิดตรงไหนเนี่ย
โคตรกวนเลย แล้วลุง เรืออยู่ไหนเนี่ย
เออเรือดำน้ำแบบสี่
ก็ต้องว่ายน้ำไปไหมหรือยังไง
ตรงนั้นแต่มันไม่มีเลยเหรอ
น่าหาเรือก่อนหาเรือ
ทุกคนอยู่ไหนกัน
ไม่มีเลยว่ะแถวนี้ลุง
แป๊บนึงแป๊บนึงตอนนี้อยู่บกว่ะ
ผมต้องหาทางไหนเนี่ย
หนึ่ง
นะครับ
ตอนนี้เราไปรับคุณลุงกันนะครับ
ลุงวิ่งจ็อกกิ้งอยู่ลูกไม่ต้องรีบ
เลยนี่ลุงครับลุงขึ้นมาเลยครับลุง
โอ้ลุง
โอ้ย
ไปไปไป
มันขึ้นชื่อแล้ว
ลุงนี่เป็นนักกีฬาเก่านะแชมป์ว่ายน้ำโอลิมปิกบอกเลย
ครับผม ครับขึ้นมาเลยลุง
คุณ
รางวัลเนี่ยสี่สมัยซ้อน
ลุงว่ายน้ำระยะกี่เมตรอะครับ
รีบขึ้นมาสิลุง เล่นตัว
1,000 เมตรลูก
ลีลาอย่างพอลุง
กดแล้วเนี่ยมึงจอดนิ่งๆไอ้สัตว์มึงอะจอดนิ่งๆไอ้สัตว์
ขึ้นมาดิลุง
เย้
Yeah
เอ๊ะ
เย้ มาลุ
9 ล้านกว่าบาทแนะนำ
มันต้องจอดตรงไหนอะลุง
งครับผมมาครั้งแรกมันขึ้นทางไหนครับลุง
โอ้ย
ตามลุงมาเลยลูกลุงนี่ขึ้นบ่อยจนจ้ำจองแล้วแหละลูก
ครับผม โอ้ย ขึ้นทางไหนครับลุง
โอ้
ตามมาตามมา
ลุง
ตามลุงมาลุงนี่ขึ้นบ่อยบ่อย
ลุงแล้วขึ้นยังไงอะ
ยังไงครับลุง
ทางนี้ทางนี้ลูกตามมาตามมา
โอ้ครับผมโอ้ยลุงเร
ตรงนี้เลยตรงนี้เลย
อ๋อนี่ไงขึ้นได้
ือลุงใหญ่ใช้ได้เลยนะครับทางนี้เหรอครับ กดดีใช่ไหมครับลุง
ของลุงยังใหญ่กว่านี้อีกลูกเอ้ย
โอ้ยเหี้ยลูกขออะไรครับคืออะไรครับที่ใหญ่
หมายถึง รถลุงอ่ะใหญ่กว่านี้อีก
อ๋อครับผมโอ้ยเข้ามาแล้ว 7K
ลุงครับมีหัวรบนิวเคลียร์ไหมครับ
เอาแล้วทำไมลุงเดินอยู่คนเดียวครับลุง
เดี๋ยวลูกจะได้เล่น แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เฮ้ยใครร้องเพลงอะไรวะลุง
ลุงโหลด cutscene อยู่ลูก
ไอ้ผมลืมเปิดซับไตเติลมาลุง
โอ้ยอะไรวะ
เฮ้ย ตัวละครใหม่นะลุง
อะไรนะครับ
นี่เขาเป็นอะไรของลุงครับ
คนไหนแล้วครับ
ที่พูดอยู่เนี่ยครับ
อ๋อเขาเป็นลูกน้องลุงเองเหรอ
อ๋อครับผม
ลุงจ้างมาขับเรือ
ครับผม
มันจะเป็น cutscene เหรอลุง
รอนิดนึงลูก เราเขาคุยกันนิดนึง ลุงก็ไม่รู้หรอกเขาคุยอะไรกันลุงไม่เก่งภาษา
ผมลืมเปิดซับไตเติลให้คนดูเลยลุงเอ้ย
<laughs>
ลุงดูอะไรครับลุง
ถ่ายใหม่ไหมลูก ลุงก็ดูไปงั้นมันบ่นอะไรของมันไม่รู้
โอ้ยเสียงอะไรผมตกใจหมดเมื่อกี้
นี่ห้องควบคุมเป็นไงลูก
โอ้ยโคตรเท่เลยครับลุง
ตบมือสิครับตบมือสิครับ
โอ้ยลุงอย่าซีครับลุง
เราต้องแก้ยังไงอ่ะ
แก้เลยไม่ต้องแก้แหละถ้าเล่นได้ก็ไม่เป็นไรถ
ภาพมันใหญ่อ่ะ
หยุด้เค
าไม่อะไรก็ไม่เป็นไร
มันไปแล้วลุง เฮ้ยจะเดินได้แล้วลุง
เย้
มาแล้วลุงหยุดเค
ไปสักทีมันไปสักที
โคตรเท่เลยเรือดำน้ำลุงนี่ผมชอบอย่างมากเลยครับ
ยังเนี่ย กูยัง
โอ้ย
เดินไม่ได้เลย โอเค
โอ้ยผมชอบเรือดำน้ำลุงมากเลยครับ
มาเดี๋ยวลุงแนะนำทีละอย่างนี่ลูก
ลุงพาทัวร์หน่อยนะครับลุง
เห็นตรงนี้ไหมลูกตรงเนี้ย
ตรงไหนครับ
นี่คือ missile ลูก
โอ้ย
ลองขึ้นไปนั่งดูสิลูก
สุดยอดมากเลยครับลุงทำยังไงครับลุง
จะสักลูกสิจะสักดอกเลยขึ้นไปนั่งเลย
เดี๋ยวครับ ผมขึ้นไม่ได้ครับลุงค่อยลุงพาทัวร์ก่อนดีกว่าครับ
ไปใช้เซน ขึ้นไม่ได้ล่ะ
ค่อยมาเล่นนะครับ
โอเคครับผมไปตามมาทางนี้
ลุงช่วยแก้ไอ้ที่ผมก่อนได้ไหมลุง
มาเร็วมาเร็ว
หรือว่าลูกอยากนั่ง
ทำไงครับลุง
ลุงลูกอยากเห็นลุงขับเรือดำน้ำไหมฮะ
ค่อยค่อยค่อยก่อนลุงพาทัวร์ก่อนพาทัวร์ก่อนครับลุงเข้าใจไหมผมบอกพาทัวร์ก่อนครับลุง
ลุง
ตามมาตามมาตามมา
โอ้ยลุง
ตรงนี้
นี่ฮอลุงเหรอครับ
คอปเตอร์ลำนี้ยิง
ลุงซื้อมากี่ล้านนะครับคันนี้เนี่ย
แน่นอน 1.2 ล้านครับลูก
โอ้โหลุงรวยจังเลยครับผม
นิดนึงนิดนึง
มีอะไรอีกครับลุงพาทัวร์หน่อยครับ
เดี๋ยวลุงหาทางลงก่อนลุงจำทางลงไม่ได้
โอ้โห
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ครับผมลงนำเลยครับ
เอาวะ ทางนี้ทางนี้ มา
ทำไมดูเหมือนลุงไม่ค่อยชินทางเลยครับ
มีด มีดมันตกมันตกอะมีด
อันนี้เป็นรุ่นใหม่ลุงเพิ่งซื้อมาครั้งแรกเลยปกติจะนั่งรุ่นเก่าๆนี่
โอ้โห เฮ้ยเลือดโอ้โหลุงผมโคตรชอบเลยครับอุ้ยสวยจังเลยครับมันชื่อว่าอะไรครับคันนี้
จำไม่ได้ลูก
เอาวิซ่าเลยครับลุงโอ้โหลุงมีรถในน้ำมีรถในเรือดำน้ำโอ้โหลุงสุดยอดผมชอบมากๆเลยครับผม
น่าจะนั้นแหละ อยากลองขับไหมครับอยากลองไปขับไหมครับ
ลุง ผมอยากขึ้นอย่างเดียวในใจพัดไม่รู้อยู่ไหนครับคุณใจพัด
แต่ว่าคุณตามมาครับ
ลง ลงแล้วครับตอนนี้
นี่พวกเราจะมา
ต้องไปรับไหมมา
ผมอยากลงเรือดำน้ำยังครับลุง อุ้ยมาลุง
ไม่เอา
เอาคันไหนดีครับเอา
คันนี้เลยครับอุ้ยมันสวยมากเลยครับผมชอบมาเลยครับ
คันไหนดีครับคันไหนดีครับ
เอาคันนี้นะครับ
เอาเลยลุงยกให้
ลุงขับเลยลุงขับเลย โอ้ย
ลุงยกให้
ลุ
มา
งพาผมขึ้นหน่อยครับ
คุณชัยวัฒน์
อยากขึ้นมาเลยครับ
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย ล็อกอยู่แล้วลูก
ขึ้นได้ครับขึ้นได้
ขึ้นมาครับขึ้นมา
ขึ้นยังไงอ่ะ
กด F ครับกด F หาผมเปิดขึ้นมาได้แล้ว
มัน
โอ้โหลุงโคตรเท่เลย
เอาวะ
คนนั่งสบายเลยครับลุงซื้อมากี่บาทครับคันลำนี้ครับ
ไปครับ ลำนี้ถ้าจำไม่ผิด1.9 ล้านครับลูก
โอ้โหลุงรวยจังเลยครับ
ก็ พออยู่อะ
มึงไม่เล่นมุกกับกูเลยสัตว์กูพูดพักเดียวนะ
<laughs> กูไม่รู้ที่อะไรแล้วอย่าพูดเร็วยิบไปคิดไม่ทันเลย
ต้องแบบโบ๊ะบะโบ๊ะบะดิ โอ้โหลุงครับ
บะโบบะ
โอ้โหสุดยอดจังเลยครับ โอ้โหแบบนี้มันทัวร์ใต้น้ำมันได้สนุกเลยนะครับนะ
แน่นอนลูก ไปไหนกันดีครับ แน่นอนแน่นอน
โอ้โหผมชอบมากเลยครับลุง
เอาไปขับเล่นที่บ้านไหมลูก ถนนหน้าบ้านอะ
ผมไม่ครับ ลุงเราว่าผมว่าไปขับเรือดำน้ำมันต่อดีกว่าครับลุงกลับเลยครับผมแค่อยากดูแค่นี้เลยครับ
<laughs>
<laughs> ขึ้นเลยครับขึ้นเรือดำน้ำเลยครับ
เปลี่ยนใจง่ายนะลูก เปลี่ยนใจง่ายๆนะ
ขึ้นเลยโอเคลุง
มันจะมีคันหนึ่งไม่ลองขับไม่ลองนั่งดูอ่ะ
ไม่ลองเลยครับไม่ลองแล้ว
ไม่เอาเลยครับ
ผมต้องการดูเรือดำน้ำของลุงประสิทธิภาพของเรือดำน้ำของลุงนี่ครับ
<laughs> พอซื้อมาแล้วเราก็สามารถเอามาใส่ตรงนี้ได้
โอ้โหขึ้นอย่างเท่เลยครับลุง
แน่นอนนะครับ หากไม่จ้างก็มาล็อกสตาร์ทำให้เป็น
โอ้โห
มีหน้ากากสวมด้วย
พิเศษเลย
<laughs>
โคตรเท่เลยครับลุง
ใช่
ว่าลุงเราว่าเราไปขับเรือดำน้ำเล่นชิวๆดีกว่าลุงนะ
ครับ แน่นอน มากลับมาทางเดิมเลยลูก
ทำไมผมไม่ใส่หน้ากากเหมือนพวกคุณนะครับ
เพราะว่าคุณเป็นโควิดไงครับไม่จำเป็นต้องใส่
พวกคุณนั่งข้างหลังไงครับ
โอ้ย ขึ้นไปเลยครับลุงขึ้นเลย
นั่งข้างหลังมันไม่มีหน้ากากครับ
อ๋อครับผม
ความรู้เก็บความรู้จากคุณเจวัฒน์นะ
ความรู้มาได้จากผมนะครับ
ไปทางไหนลุง ไม่นำพวกเราพวกเราหลงเลยนะครับ
<laughs> ลุง
ลุงไม่
ลุงพาผม
เดินกันมาลูก
รอเลยครับ
มั่วแล้วลุง
เดินกันมาลูก ลุงก็ทำท่าหลงเหมือนกัน
อยู่แล้วขึ้นข้างบนเหรอ
ลุงครับมีอะไรอีกให้ผมเล่นเนี่ยครับลุง
มาขับเรือดำน้ำลุงกันดีกว่า
ไหนครับลุง
ไปทางไหนเนี่ย
ผมอยากลองยิง missile ครับลุง
นั่งเลยลูก
เดี๋ยวแป๊บนึงนะลุง
นี่อะไรอะลุง
ตรงไหนลุงไม่เห็นลูก
อ๋อลุง
ผมเข้ามาห้องควบคุมแล้วครับลุง
มา
เดี๋ยวผมลองยิง missile ผมยิง
อยู่ไหนเนี่ย
missile ได้ลุงครับลุง ผมจะเห็นเหมือนลุงไหมครับ ผมจะลองขับเรือดำน้ำมาครับลุง
ไม่รู้ครับแต่ลุงขับอยู่ ได้ มาขับมา
ไงครับลุง
กดออกยัง แป๊บกดออกยังไงก่อนถามก่อน
<laughs> โอ้ยลุงขับเป็นไหมเนี่ยจริงๆเนี่ย
กดออกยังไงล่ะทีนี้
ผมอยากลองเล่น missile ครับลุงมันทำไม่ได้ครับ
ไม่ทำไม่ได้แล้วลูก
อ๋อนี่ผมนั่งได้แล้วผมนั่งได้แล้ว
ได้แล้วโอเค
ลุงผมลองดูนะ
นั่งเลย
ผมอยากลองเล่นของลุงลุงไม่ว่าของผมนะครับ
จัดเลย เอาเลยของเล่นลุงเองแหละ
ครับผมลองเล่นดูโอ้ย
ทำไม ลุงทำไมผมยังใส่หน้ากาก
โอ้ยลุง
อยู่
มันบังคับ missile ได้ด้วยครับลุง สุดยอดมากเลยครับ
จับไปลูกลุงก็อยากเล่นเหมือนกันไปเล่นสักทีดีกว่า
อุ้ย มันต้องทำอะไรครับมันต้องยิงเพื่อนใช่ไหมครับ
มานั่ง จับไปยิงใครก็ได้
โอ้ยเดี๋ยวผมลองดูครับ
2,000 เมตร 4,000เมตร
มาพวกในนี้ดู
เนี่ย
เฮ้ยผมมารถดู
เดี๋ยวตรงนี้ก็มีของเล่นอีกนะเดี๋ยวเล่นตรงนั้นเสร็จเดี๋ยวมาเล่นตรงนี้ต่อนะ
นี่รถคันนี้ต้องโดนแล้วแหละ ตูม นี่ผมยิงได้หนึ่งคันแล้วครับลุงโอ้โห
เฮ้ยภูมิใจจริงๆเลย
โคตรตี้เลยครับลุงเอ้ย
ลุงภูมิใจในตัวลูกจริง
ไปลุงผมขอขับเรือดำน้ำของลุงนะครับ เอาผมติดดาวครับลุง
ๆจัดไปลูก
ผมขับเรือดำน้ำของลุงนะครับมันทำยังไงครับลุง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวลุงเคลียร์เอง
ลุงสอนผมหน่อยครับ
ไปนั่งเลยแล้วก็
อ๋อนี่ไงครับได้
กด F ครับแล้วก็อย่าเท้า
เอ้า
กดอะไรไม่รู้
ลุงนี่มันผมขับจรวด
โอ้ย
missile อยู่อะลุง
ลุงครับผมขับเรือดำน้ำของลุงเหรอครับ
กูเริ่มออกไม่ทันกับพวกมึงแล้วนะ
ผมขับจรวด missile ลุงอยู่เนี่ย
โอ้ย ลุงครับเรือดำน้ำของลุงอืดมากเลยครับ <laughs> ลุงมาแต่งเรือดำน้ำก่อนครับโอ้ย
เรือดำน้ำลูก
สุดยอดมาเลยครับ
ไอ้สัตว์
เหมือนปลาวาฬเลยครับลุง
ปวดหัวพวกนี้จริง
ลุงตรงนี้มี missile แบบผมกำลังขับอยู่อะลุง
โอ้ย
ตามบายเลยลูก
อุ้ย ตอนนี้ผมอยู่บนบกอะลุง
สุดยอดมากเลยครับลุง โคตรวิวดีเลยครับ
อยู่เป็นอาวุธ
สุดยอดมากเลยครับ
ตามบายลูกตามบาย
ผมออกกันแล้วครับ
ตามบายตามบาย
โอ้
เอาที่ทุกลูกสบายใจเลยลูก
ขอบคุณมากครับลุงโอ้ยวันนี้ลุงพาทัวร์เรือดำน้ำของลุงนะครับนะ
นี่
อืม
มาลุง ผมมันว่าได้ข่าวว่ามีเกาะใหม่มาครับลุงทำยังไงครับลุง
อืม อยากไปแล้วเหรอ
มันทำไปยังไงครับลุง ลุงพาผมไปได้ไหมครับ
เดี๋ยวลุง inbox ไปหาล็อกสตาร์ก่อนเดี๋ยวลุง inbox ไปหาล็อกสตาร์ก่อน
โอ้โห ครับ inbox เลยครับ
โอ้ล็อกสตาร์บอกมาแล้วเว้ย
ครับผมโอ้โหเร็วจังครับเขาบอกว่าอะไรครับ
ก็บอกว่า มันเป็นไฮเว้ยลูก
โอ้โห
มันคือไฮใหม่เว้ย
โอ้โห รู้แบบไม่ได้เตรียมกันเลยนะครับ
ใจเย็น
<laughs> โอเคครับทำยังไงครับลุง
ลูกเห็นตัว H นี่ไหม
ครับผม
นี่ตัว H นี่มา
ครับผมครับผม ทำยังไงครับแล้วคุณยายพัดขับเรือดำน้ำสนุกจังเลยครับตอนนี้
ทุกคนพร้อม เดี๋ยวทุกคน
โอ้โห
ลุงครับกล้องลุงพังแล้วครับใครมาเล่นแล้วพังเหรอครับตอนนี้
นั่งอยู่ 2-3 คนนี่แหละครับลูก
ไม่ใช่ผมนะครับ
เดี๋ยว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 
คนนี้นะครับคนนี้นะครับที่นอนยืนนิ่งๆอยู่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวใครทำพัง
คนนี้เลยครับ ลุงกล้องผมจะว่าจะส่องหน่อยมันพังแล้วครับลุง
ลูกรู้ไหมเนี่ยกล้องมันราคาเท่าไหร่เนี่ยฮะ
เอา <laughs> ลุง เหี้ยก็ตกเลยครับลุง
ไปไปช่างมันมาเดี๋ยวลุง
อีลุง
พาไปเที่ยวเกาะใหม่ดีกว่ามาคนอยากไปแล้วล่ะสิ ลุงรู้
ผมอยากไปเลยครับมาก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 เลยครับลุง
งั้นไปกัน
เดี๋ยวครับคุณเจพัฒน์ยังยืนนิ่งอยู่อีกเลยครับลุง ทำยังไงครับลุง
ผมกำลังแก้อยู่ครับ
ครับผม